ไม่ว่ามันเริ่มตามที่พบเหมือนเป็นเอเลี่ยนประหลาดมันเพราะในเขาคือแรงลึกลับบางอย่างที่คนควรค่ากับทรงพลังอย่างมากมายในชิเต็กมาอีกขาดเป็นเดินเธอ
อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ วี ไอ พี และ ไอ ดี Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้นกลาบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลง สวัสดีคนที่อยู่ในแกนไลน์และ New World ทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่ผมซินเองฮะ จากช่อง Maokuma Channel นะครับ เราอยู่กันใน Two Piece นะครับ วันนี้ก็อันจริงไม่ได้มาเล่น Two Piece นะฮะ แต่วันนี้เรามีประเด็นที่เราต้องมาถกเถียงแล้วก็คุยกัน และผมก็จะมาทำอะไรบางอย่างให้ดูกันนะฮะ ถ้าได้ยินเสียงผมเหมือนไอ้พี่มึงง่วงหรือเปล่านี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ <laughs> ดูเวลาด้วย <laughs> ตีห้าจะตีหกแล้วนะ จะหกโมงเช้าแล้ว กูต้องมานั่งอัดคลิปอะไรเวลานี้วะเนี่ยนะครับ ก็นะฮะมันมีประเด็นอยู่ แต่จริงมันก็หนาแล้วก็ดราม่าไปรอบนึงแล้วเหมือนกันนะฮะกับ map ที่ หลายคนว่า map คนไทยนะฮะไอ้พวกคนไทยแม่งชอบชอบสร้าง map ที่เป็น free model แม่งทำเองไม่เป็นแม่งกระจอกไอ้คนไทยเนี่ยนะครับต่างชาติก็จะมองเราอย่างนั้นนะว่า คนไทยแม่งสร้างได้แค่ free model เท่านั้นแหละนะครับใน Roblox อ่ะนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะครับ หลังจากที่ map อย่าง two piece ดังไปในช่วงหนึ่งเนี่ยก็มี map ต่างๆ ก่อขึ้นมากมายนะฮะที่ใช้โมเดลฟรีเหมือนกันนะครับ three piece four piece five piece what the fucking shit piece จนเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับนะเราอยู่กันใน two piece เราก็จะเห็นว่านี่นะครับพวกสตรง stat นะฮะหน้าอัพกงอัพเกตนะครับนี่นะครับดาบส้นตึกอะไรก็ไม่รู้ เออเขาทำกันยังไงนะครับโมเดลฟรีเป็นยังไงวะพี่เออโมเดลฟรีคืออะไรผมไม่เข้าใจเนี่ยทำไมต้องด่าแบบที่ผมชอบเล่นด้วย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ map วันพีชให้ทุกคนดูกันฮะว่า ถ้าผมอยากทำ map ที่มันเหมือนไอ้ two piece เนี่ย ผมใช้เวลากี่นาที และต้องศึกษาอะไรยังไงบ้าง เมื่อผู้มาทำเพลงกดไลค์กูด้วยแล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อกูด้วย เพื่อให้กูนั้นมีตังค์แดกข้าวนะทุกคนนะ Let's go ครับผมคลิปนี้อาจจะยาวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไปเลยลุย โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสร้าง map วันพีชเป็นของตัวเองกันไหมตื่นเต้นจังเลยชื่ออะไรดี Maokuma Piece <laughs> ชื่อแม่งยังตูดเลยนะครับ เราอยู่กับช่องนี้ฮะ
プレシャスビーム。
นั่นแหละฮะ ช่องนี้นะครับเป็นช่องที่เขาเหมือนเป็นทำ tutorial หรือว่าสอนหรือว่าเป็นการไกด์นะครับเป็นการไกด์หรือว่าแนะนำนะครับ เป็นพวกสคริปต์หรือว่าเป็นโมเดลพื้นฐานนะครับในการทำ map ใน Roblox นั่นเอง ซึ่งผมก็ได้นั่งดูไปหลายคลิปมากนะครับเขาได้สอนเกี่ยวกับพวกเอ่อทำหน้า stat ทำหน้านู่นหน้านี่นะครับ ซึ่งเขาแจกฟรีนะครับนะ เออเขาแจกฟรีเลย ซึ่งผมก็นั่งทำไปทำมา เอ๊ะ ไอ้ two piece นี่มันเอามาจากอันนี้หรือเปล่าวะกูก็เลยสงสัยนะครับแล้วดูไปดูมากูว่าน่าจะเริ่มใช่นะฮะงั้นเดี๋ยวผมจะลองทำดูแล้วกันผมจะศึกษาจากคนคนนี้แหละนะครับคำเตือนนะครับสิ่งที่ผมทำในคลิปนี้นะครับเป็นฟรีโมเดลทั้งสิ้นกูไม่ได้ออกมือแรงปั้นโมเดลเองอะไรใดทั้งสิ้นนะฮะ เออใช้ของฟรีหมดเลยนะครับซึ่งของฟรีเหล่านี้นะครับไม่แนะนำแล้วก็ไม่สมควรนะครับที่จะเอาไปเปิด map จริงๆเพื่อหารายได้นะทุกคนนะเออย้ำนะครับเพื่อหารายได้นะแต่ถ้าใครที่เอาโมเดลพวกนี้ไปทำนะครับเป็นพวกสื่อการสอนนะครับหรือว่าเป็นการทำเพื่อฝึกฝนตัวเองนะครับอันนี้แนะนำมากๆนะครับมาดูช่องนี้ได้นะเออเหมือนกับช่องของอาจารย์คนหนึ่งนะครับที่เขาทำแบบใน Roblox นะครับเพื่อไปสอนนักเรียนนั่นเองนั้นดีมากๆนะใครเคยดูช่องนั้นคอมเมนต์หน่อยละกันนะอ่ะนะครับอย่างแรกฮะเราจะทำแบบวันพีชเราต้องเข้า Roblox Studio ก่อนโอเคตอนนี้เราเข้า Roblox Studio แล้วทุกคนตื่นเต้นจังเลยสร้างเลยแล้วกันสร้างเลยแล้วกันนี่เลยนะฮะเอาวันแรกเลยว้าวมาแล้วอันนี้จุดเกิดของเรากูลบก่อนเลยกูไม่เอาจุดเกิดปังนะครับมานะฮะเราจะเริ่มสร้าง map กันดีกว่าอย่างแรกนะครับวันพีชมีอะไรวันพีชต้องมีน้ำมาทุกคน water นะครับพิมพ์ไปเลย water นี่เลยน้ำอันแรกเลยกูอันแรกเลยโอ้วใช่เลยนี่แหละแบบวันพีชต้องมีน้ำ ไหนลงไปวิ่งเล่นหน่อยสิผมอยากว่ายน้ำเออ โอ้น้ำครึ่งตัวเองเหรอโอ้ยโอ้มิดหัวมัน <laughs> โอ้ยชิบหายโอเคเรามีน้ำแล้วทุกคนขาดอะไรขาดเกาะใช่ island นี่กูพิมพ์เกาะแม่งเลยทุกคนนี่เลยเอ้ยอันนี้นี่เอ้ยอันนี้น่าสนใจ เฮ้ยนี่สวยนี่สวย <laughs> เฮ้ยอันนี้สวยว่ะเฮ้ยทุกคนใช่ใช่เออกูอันนี้แหละนะครับชอบชอบเอาเย่เอาเย่อู้ดีนี่เป็นไงเกิดมาก็โอ้ เกาะอันยิ่งใหญ่ อันนี้กูสร้างเองกับมือทุกคนไม่ใช่กูลากมาเองกับมือนะฮะในฟรีโมเดล <laughs> โอ้อยู่ๆก็เราก็มีเกาะสวยๆขึ้นมาแล้ว อะไรกันครับเนี่ย โอ้นะฮะสุดยอดโอเคครับน้องๆตอนนี้เรามีเกาะแล้วนะฮะแล้วก็เรามีเนี่ยครับ น้ำทะเลแล้วต่อไปฮะอะไรเกมวันพีซมันต้องมีแบบการ up level การ up stat ใช่ไหมเออเดี๋ยวเรามาทำกันการ up stat กันดีกว่าโดยใช้จากคลิปวิดีโอจากยูทูบเบอร์คนนั้นเลยนะฮะนี่เลยสิ่งที่เรียกว่า Start Kit Flick นะครับอันนี้เลยนะนี่นะครับจะเป็น โจรโง่ๆนะฮะเลเวลห้านะครับอู้เดี๋ยวผมจะทำเลยแล้วกันนะครับนะ อย่างแรกเราต้องเอา Level System กับ Stat System นะครับลากไปใส่ตรงตรงอันนี้นะฮะโอเคจัดไปส่วนพวกหน้า จี ยู ไอ พวกนี้นะครับเราก็ลากไปเลยนะฮะไปใส่ตรง จี ยู ไอ นะครับที่คำว่า จี ยู ไอ อยู่ไหนวะนี่เลย ปังอุ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มเหมือนและอันนี้ก็ลากไปใส่ในเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนนะเซิร์ฟเวอร์นี่เลยส่วนดาบเริ่มต้นเราจะให้เป็นคาตานะโง่ๆนะครับใส่ไปใน Starter Pack นั่นเองโอเคมากดเริ่มเกมกันดูโอ้ยแย่ และกูก็มี map วันพีชของตัวเองแล้วสามารถกดเลขหนึ่งเพื่อเอาดาบออกมาได้ นี่มันไงดาบสุดหล่อเท่นี่นะครับทุกคนนี่ map Maokuma Piece เองนะครับตรงนี้เป็นชื่อ <laughs> เป็นโกเป็นเลเวลเป็นเลือดแล้วก็ตรงไหนเลือดตรงไหนดาบ mana ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเออผู้พัฒนาผมผมก็ไม่รู้ เมนูฮะสามารถกด stat ได้นี่ คุ้นๆเหมือนกันนะเนี่ยน่าอัพ stat น่ะเออสามารถอัพค่าซอส special defense ค่า luck นะครับค่าโชคดี เอาค่าโชคดีมาทำไมวะ <laughs> กูละงงเฮ้ยมีเครดิตด้วยเฮ้ยเราต้องลบเครดิตออกนะทุกคนนะโอเคทุกคนหลังจากที่เราใส่นะครับเอ่อใครไม่รู้นะครับเป็นโจรโง่ๆแล้วต่อไปเราต้องมีที่รับ quest ใช่ไหมเหมือนเดิมจากช่องเดิมเลยนะครับ <laughs> อันนี้เลยนะฮะนี่เขาเรียกว่า เอ็น พี ซี รับ quest เออเดี๋ยวใส่ก่อนใส่ก่อนเออเออกูเลื่อน map แล้วเฮ้ย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนก่อนแล้วกัน เอ็น พี ซี รับ quest ต้องยืนตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็แยกน้องเบคอนไปก่อนละกันมึงต้องไปอยู่แบบเยอะๆกันตรงนู้นเออนี่อยู่กันหลายๆตัวเลยพวกมึงเนี่ย สี่ตัวเลยละกันสี่ตัวเลยละกันนะฮะโอเคไอ้ตรงนี้เป็นไอ้ตรงนี้เป็นหัวหน้านะครับนะเป็นหัวหน้าส่วนตัวนี้เป็นที่รับ quest นะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราลอง play กันดูแล้วกันว่ามันรับ quest ได้หรือยังนะโอเคมานะครับ quest อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้อยู่นู้นเลยแต่มันไกลจังวะเฮ้ยชักดาบแล้วแล้วเลยกูมาเอามาแล้วรับ quest ก่อนเลย quest level หนึ่ง quest level หนึ่งคลิกก่อนเลยนี่นะครับเฮ้ help me มึงช่วยฆ่าเบคอนสองตัวให้หน่อยได้เลยนะครับ quest ฆ่าเบคอนสองตัวมามึง เดินมาเลย มันเลเวล เอ้ย เฮ้ยมันฆ่าเพื่อนมันตาย มันฆ่าเพื่อนมันตายทุกคน โอเคนะฮะเราต้องไปฆ่าเบคอน นี่หนึ่งตัวอ่ะสองตัวไป เป็นไงล่ะนี่เลเวลสามเลยเป็นไงทุกคน แล้วก็สามารถอัพ stat ได้ด้วยมี point หกอันลงซอสไปก่อนเลยมึงอะไรไอหัวหน้าไอหัวหน้าเอามาไอหัวหน้านี่ เลเวลสี่เลย <laughs> หล่อเท่นี่ นี่แค่นี้ผมก็มี map วันพีชเป็นของตัวเองแล้วทุกคนวู้ร้อยแรงเกงหุกเลยมันจะไม่ใช่เป็นของผมเองถ้าตัวละครรับ quest ไม่เป็นหน้ากู โอเคกูขออนุญาตเปลี่ยนแป๊บหนึ่งทุกคนโอเคทุกคนมามามาผมทำ quest เป็นของตัวเองละ <laughs> กูมีตัวละครตัวเองเป็นตัวรับ quest นะพี่นมหล่อเท่ไว้ ดูดูนั่นนะโอ้ยยืนอยู่นะโอ้ maoukuma แซดเป็นตัวรับ quest นี่เห็นไหมเรากดรับ quest จากตัวผมเองได้ ว้าว หล่อเท่จริงเลยมีชื่อด้วยนะฮะ โอเคตอนนี้เรามีระบบ รับ quest แล้วนะครับเหลืออะไรแบบวันพีชต้องมีอะไรทุกคนมีผลปีศาจใช่ไหมเฮ้ต่อไปเราจะมาทำผลปีศาจกันนะครับเหมือนเดิมจากช่องเดิมเลยผมเอามาสักสามผลละกัน ตอนนี้ผมมีผลน้ำแข็งผลโมจิแล้วก็ผลแสงนะทุกคนนะงั้นเอาผลแสงก่อนแล้วกันลากมาเลยนี่มี เอฟ โฟร์ Effect ด้วยเป็นไง มาทุกคนนะครับเอาแล้วได้ผลแสงแล้วผมลากก่อนนะครับเราต้องใส่ในอันนี้หรือเปล่าโอเคน่าจะถูกนะครับแล้วก็อันนี้ไปใส่ใน Starter Pack นะฮะ Starter Pack นี่เลยนะครับแล้วก็ผลโมชิด้วยนะผลโมโมจิโมจิ ผลโมจิมา โอเคมาแล้วนะครับนี่เป็นไงตอนนี้ผมมีผลปีศาจสามผลนะครับไม่มี map ไหนในโลกทำอย่างนี้ได้นะฮะที่เราสามารถใช้สามผลพร้อมกันนะครับยิ่งกว่าหนวดดำกูเนี่ยบอกเลยนะครับนี่อันแรกเลยฮะผลแสงเดี๋ยวเราจะรีวิวเราจะมารีวิวผลปีศาจทั้งหมดใน map Maokuma Piece กันนะทุกคน <laughs> มา skill Z นะ beam นะครับกด Z ปิ้ว นี่สามารถยิงคนตายสามารถยิงเบคอนตายโหงได้ทุกคนเนี่ยต่อไป skill X ครับทุกคน skill X เป็นการยิง beam รัวๆนะครับโอ้ skill ก็คุ้นๆเหมือนกันนะไม่รู้มาจาก map อะไร skill Z นะครับเป็นการเตะครับผมเตะนะฮะ skill F สามารถบินได้ด้วย เนี่ยเป็นไง โอ้ map ดีดูบินได้ด้วยของฟรีเป็นไงล่ะหาเงินได้เนี่ยอย่างเงี้ยต่อไปครับผลโมจิกันหน่อยนะครับ skill Z ฮะเป็นการปล่อยหมัดส้นตึกเข้าไปนะครับทำอะไรไม่รู้นะครับผู้พัฒนาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไร skill skill F เป็นการเป็นเด็กแง้นฮะแง้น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  กุลเพียต่อไปฮะผลน้ำแข็งนะครับจะมีดาบมาให้ด้วยนะ ดาบสุดหล่อเท่นะทุกคนนะนี่ฮะ skill Z สามารถปกปล่อยนกเอี้ยงไปได้นะ skill X ก็ ปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับ skill C ก็ไม่รู้อีกแล้วนะฮะ skill F มีไหมไม่มีด้วยโอเคนะครับประมาณนี้แหละฮะโอเคทุกคนครับตอนนี้ map ผมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วฮะว้าวนี่คือ map วันพีชที่ดีที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ใช้โมเดลฟรีด้วยนะสำหรับคนไหนที่มาแห่งโลกนี้นะครับนะไม่อยากขี่เรือแต่อยากขับ พี ซี เอ็กซ์ มีจอดตรงนี้อยู่นะครับคันเดียวเท่านั้นในเซิร์ฟนะครับไปเลยนะฮะเราสามารถขึ้นนะครับขี่ได้ นะฮะไม่รู้กูไปก๊อปของใครมาเหมือนกัน นี่เป็นไง ขี่ชมเกาะได้นะทุกคนนะนี่ drift เลยด้วย drift ได้ด้วย โคตรเท่นะฮะส่วนใครที่เห็นเพื่อนขี่แล้วแบบทนไม่ไหวนะครับสามารถ พังได้หรือเปล่าไม่ได้นะฮะส่วนใครที่เล่นแบบนี้แล้วรู้สึกเพลียนะครับสามารถ ขี่รถไปแวะเซเว่นได้ตรงนี้ <laughs> กูมีเซเว่นให้อยู่นะนี่เลยเข้าเซเว่นเลยหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นซื้อน้ำทงน้ำท่อมเออไม่ใช่น้ำรักษาสุขภาพได้ส่วนด้านบนผมใส่พระพุทธรูปไว้นะครับเผื่อใครจะมาสักการะนะครับแล้วก็ใครที่อยากติดต่อหาพ่อแม่นะครับนี่เลยเรามีตู้โทรศัพท์บริการนะส่วนตู้เติมอยู่นู้นนะครับเผื่อใครจะเติมตังค์นะครับเออเล่นเกมนี้แล้วแบบหิวเงินส่วนเกมนี้นะทุกคนนะผมจะเปิดให้ทุกคนเล่นฟรีนะครับเข้ามาลองทดสอบกันได้นะครับนะเปิดเล่นๆนะฮะอยากได้ยอดแบบนี้อยากติด popular ทุกคนเออช่วยดันแบบนี้ให้ติด popular หน่อยได้ไหมเอออยากเห็นเหมือนกันนะ <laughs> แบบสตรีนอย่างนี้จะติด popular ได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างอย่าลืมเข้าไปเล่นกันนะเออเข้ามาเดินชมก็ได้นะครับหรือใครอยากจะเข้ามาถ่ายรูปกับ โมเดล maoukuma ที่รับ quest ตรงนั้นก็ได้โอเคสำหรับคลิปนี้ฮะฝากไว้เพียงเท่านี้กับการมามารีวิวการทำ map ฮะบอกเลยว่าการใช้โมเดลฟรีนั้นมันง่ายมากๆทุกคนไม่ต้องทำหาเลยเลยกูก็ได้แบบวันพีชแล้วอันหนึ่งอะทุกคนนะยังไงก็สนับสนุน map ที่เขาตั้งใจทำกันหน่อยละกันนะครับนะไปเล่น map เขากันหน่อย map แบบนี้ใครๆก็ทำได้เว้ยกูก็ทำได้ไอเวน
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป